โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการไปดูดน้ำคลองที่น้ำมันท่วมออกเดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่า มันจะดูดได้หรือเปล่านะทุกคนผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดูดได้จริงๆหรือเปล่านะทุกคนผม คือเราดูดน้ำในหนองอ่ะมันดูดไม่ได้เอาไปดูเกมก่อนไปดูเกมก่อนอ่ะเนี่ยคือผมดูดน้ำในในเนี้ยมันดูดไม่ได้ครับ ในแมปเนี้ยมันดูดไม่ได้ครับก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะลองวันนี้เดี๋ยวจะลองมาดูดน้ำ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่เก้าโอ้โห วันที่เก้าครับผม ดูดน้ำวันที่เก้าครับทุกคนครับเก้าอะไรวะ เก้า เก้าอะไร <laughs> คิดไปทันนะผมนะ เออ นะผมโอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย โอ้มึงยกแบบมึงยกเหมือนมันมันเบามากเลยเนาะไอ้บ้าเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองเอาถังนี้ไปดูดนะผมนะไปดูดที่เอ่อสระน้ำเออไม่ใช่สระดิเป็นคลองเป็นคลองนะผมเดี๋ยวไปดูดที่คลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม ไป ไปลุยกันเลยไปกันเลยจ้า ไปลุยกันเลยสิว่าจะรออะไรฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ แวน ทำไมรถมันช้าอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อ ตู้ คือผมมองว่ามันดูดมันดูดนะครับมันดูดได้ครับแต่ว่าผมมองว่ามันมันไม่หมดหรอกนะครับผมนะ อันนี้ความคิดผมนะผมมองว่ามันมันไม่มันไม่หมดอ่ะ นะผมคิดว่ามันมันมันไม่น่าจะหมดนะครับ คือดูดได้แต่แต่จะไม่หมดอ่ะเอออย่างนั้นแหละนะครับผม เออผมมองว่ามันไม่มันไม่หมดอ่ะแล้วในคลิปฝรั่งมันหมดได้ไงวะเนี่ย ใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ อ่าตรงที่เรามาเทดินน้ำท่วมนะครับผม ทดลองดูดน้ำท่วมนะครับวันนี้นะครับมาแล้วจ้า มาแล้วลูกจ้าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เออโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้ โอเค โอ้โหกูต้องปวดหัวอีกแล้วเลยวันนี้เราต้องต่อน้ำมานี่ครับต่อท่อมาตรงบริเวณนี้นะครับนี่หรือต่อต่อมาบริเวณนี้ก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อนแล้วกันนะทุกคนไปเอาไปเอาท่อน้ำก่อนแล้วกันนะผม อ่าแล้วรถกูอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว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  เออเด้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 อนี่ไง มานี่มานี่มานี่ลูกพี่โอ้โห มึงมายากมาเย็นซะเหลือเกินนะ ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยผมเดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้ โอ้มันสงสัยมันหนักเกินไปหรือเปล่าใช่ปะ งั้นเดี๋ยวขยับรถมันตรงนี้เลย เบิร์นเบิร์นเบิร์นเสียงรถมึงก็ ทำแบบ สมจริงซะเหลือเกินเอาแบบรถรถเก่าๆต้องเสียงแบบนี้เหรอ รถเก่าๆแบบเสียงดีๆไม่ได้เหรอรถเก่าๆต้องเสียงแบบนี้เท่านั้นนะครับผม อ่าเนี่ยถอดออกปุ๊บยกขึ้นแวบปุ๊บอ่าตึม เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเอาไอ้เคียนมึงจับจิบอะไรยากขนาดนี้วะเนี่ยฮัลโหล โอเคผมเราค่อยๆวิ่งขึ้นมานะครับผมจับขึ้นมาปุ๊บนี่วางลงนะครับผม จากนั้นก็ยกขึ้นมานะครับผม ยกแก้วขึ้นมามามา อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ายกสายยางขึ้นมาโอ้โห โอ้โหทำไมมันนั่งชิวอย่างนี้วะเนี่ย แม่นั่งชิวอยู่ริมขอบสระนะผม นั่งชิวกันเลยนะผม ปึ๊บ โอเคแต่ทำไมมึงไม่ขึ้นไปดีๆแล้วขึ้นไปดีๆครับโอเค โอเค แฟบโอเคครับผมเราก็ได้สายยางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะทำการกด L เพื่อล็อกนะผมเราก็จะถอยไปเลย กด X เพื่อปิดกระบะนะครับ อ่าแล้วไอ้นี่มึงมาหล่นอะไรตรงนี้วะเนี่ยฮัลโหล อุ้ยมาหล่นอะไรตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไป เอา ไอ้ชิ้นนี่กวนตีนอีกแล้ว เอาเอากวนตีนเอา เออเอามึงอยากอยู่ตรงนี้ก็อยู่ไปเถอะ เอาแล้วสายนี่คืออะไรเนี่ย เอ้ยพวกนี้อะไรก็ไม่รู้นะผมนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะไป มันชอบแบบ ชอบติดชอบอะไรนะผมมันมันแบบมันไม่ราบรื่นอะไรอย่างงี้นะผมนะ โอ้โห ทางตัวนี้น่าทำดีวะ เอียกเดเลี้ยวไป อ๋อไหนเป็นเกียร์ เกียร์มินนวลนะครับผมเกียร์มินนวลนะครับ อ่าเกียร์มินนวลนะครับผมโอ้โหเสียงแต่แป๊กๆนี่ แค่เสียงแต่ก็กินขาดแล้ว เสียงแต่ก็กินขาดชิบหายเลย ปื้นขึ้นไปขึ้นไปอ่า มาแล้วครับท่อมาส่งแล้วครับ ท่อมาแล้วครับอ่าฮ่าฮ่าดูดน้ำ ดูดน้ำท่วมนะผมอันนี้ดูดน้ำท่วมจริงๆนะเนี่ยทุกคนนะ ดูดน้ำท่วมช่วยชาตินะผมช่วยช่วยช่วยพี่น้องประชาชนนะผมนะ นี่ดูดอันนี้ดูดน้ำท่วมจริงๆนะนะเนี่ย ปึ๊บอ่าเราก็เอามาต่อ ต่อบริเวณตรงนี้นะครับผมยกท่อขึ้นมาต่อปึ๊บนี่ ไอ้ท่อเล็กไอ้ท่อใหญ่มา แล้วมึงมือทำไมมันไม่ออกวะเนี่ย ออกมานี่ออกมานี่เออออกมา โอเค โอเคผมตอนนี้เราได้มาแล้วครับทุกคนครับ ได้ที่ไหนนะเอาเอามานี่ โอเคนี่ครับผมก็ มาแบบนี้เลยมาแบบนี้เลย กดจับไปจับไปจับไปจับปั๊บทำไมมันไปต่อไอ้ ฮะทำไมมันไม่ต่อวะเนี่ย ใจเย็นนะ อ๋อเหี้ยมันต้องเอาฝั่งนี้ดิ มันต้องเอาฝั่งนี้นะผม อ่าปุ๊บนี่เราก็ลากลากมานี่เลยครับลากตรงมานี่เลยนะ มีคนคอมเมนต์บอกให้กดตัว อาร์ นะอันนี้ผมรู้อยู่นะแต่ว่า มันต้องขึ้นให้กดเท่านั้นนะถึงจะกดได้นะครับผมต้องขึ้นให้กดเท่านั้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นให้กดมันก็กดไม่ได้นะครับ อ่า มันมันมันต้องขึ้นเนี่ยมุมซ้ายบนนะเห็นไหมนะมันต้องขึ้นให้กดเนี่ยเห็นไหมมันบอกให้กดคลิกซ้าย คลิกซ้ายหน่อยคลิกขวานะผมคลิกขวาเพื่อต่อนะผมนี่คลิกขวาเพื่อต่อนะครับ อ่าคลิกซ้ายเพื่อหยิบเห็นไหมมันบอกอยู่นะเห็นไหม อีกเส้นหนึ่งดีไหมเนี่ย ไม่ไม่ลองลองดูก่อนลองดูก่อนอ่า อ่า อ๋อ แสดงว่าเป็นที่แมปครับทุกคนครับ อันนี้ขนาดน้ำคลองนะเนี่ยเนี่ยขนาดจุ่มลงอย่างเงี้ย ยังดูดไม่ได้ครับทุกคนครับแสดงว่า เป็นที่แมปนะผม ผมรู้ละ นี่ครับผมกดตัว ตัว B ตัว B Control I กด G กด Control I กด X กด X เพื่ออะไรวะเนี่ยกด X เพื่อเพื่อสไลด์ กด N N เพื่อเปิดนะผมนะ <coughs> เนี่ยคือมันไม่มีให้กดตัว R คือสังเกตได้ว่าเอ่อ คลิปที่เราไปดูดน้ำคลองที่อีกแบบหนึ่งอ่ะ มันสามารถดูดน้ำได้ครับทุกคนครับแต่ว่าในแมปนี้มันไม่สามารถดูดน้ำได้ ก็คือได้คำตอบแล้วครับก็คือไม่สามารถดูดน้ำในแมปนี้ได้โอเคนะ แจงกระจ้าง จางกระจางดูดน้ำนี่ครับผมก็ สรุปการดูดน้ำวันที่เก้านะครับผมก็คือรู้คำตอบแล้วครับก็คือ แมปนี้ ไม่สามารถดูดน้ำได้นะทุกคนนะโห พี่อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ ซากอะไรครับเนี่ย ซากเรือเหรอ เฮ้ยพี่พี่พี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายว่ายน้ำไปเล่นกับพี่ก่อนพี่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 ทำอะไรพี่ เฮ้ยแล้วผมจะขึ้นไปไงน่ะเอ้าเหี้ย โอ้โหดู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 พี่แก โอ้ยเชี่ยกูเดินในน้ำแบบชิวเลยเหรอวะเนี่ย ชิวเกินบางทีเนาะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอุ้ยเอ้าทำไมทำไมเขานั่งได้ทำไมเรานั่งไม่ได้วะปึ๊บปึ๊บจะอัพเอา
ไม่ได้แดกกูหรอก
ใช่ครับผมไม่ได้แดกครับผม แล้วตรงนี้เราไม่เคยมาเลยนะทุกคน เออผมว่าเราเราต้องมาแล้วมั้งนี่ไม่ได้มาสักทีเลยเนี่ย โอ้แล้วดูซากเรือ โอ้แล้วใครแม่งทักมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย พี่ ตึงดึงดึงดึงอยู่เนี่ยไอ้ นะครับผมนะ โอเคครับทุกคนครับสรุปง่ายๆครับก็คือ ไม่สามารถดูดน้ำในแมปนี้ได้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราต้องทำการถมที่ตรงบริเวณนี้มายาวๆตรงนี้เลยครับทุกคนครับนะก็รู้จะเอาดินมาจากไหนนะครับผมนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องปิดไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการดูดน้ำวันที่เก้าก็คือมันดูดไม่ได้ครับทุกคนครับดูดไม่ได้นะ ดูดไม่ได้เลยนะครับผม กด X มา ปึ๊บนี่มันก็จะไหลลงเลยครับผมดูมันจะไหลลงไปถึงไหน ปึ๊บจมน้ำแล้วมั้งนี่จมน้ำแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผมอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมก็มันดูดน้ำไม่ได้นะผมนะโอ้โห เดี๋ยวมาดูว่าดูดน้ำวันที่สิบมันจะมีต่ออีกหรือไม่นะครับผมนะถ้าอยากให้มีต่อคอมเมนต์นะถ้าไม่อยากให้มีก็ต่อก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมนะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยเพราะผมอ่านอยู่แล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ